สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับ Siam Channel จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของเหรียญที่เป็นกระแสค่อนข้างที่จะมาแรงกันเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ราคาเริ่มขยับเกินหน้าเหรียญขึ้นมานะครับวันนี้ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนั้นนะครับอยากแนะนำนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆแล้วฟังคำบรรยายนะครับวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับว่าเหรียญนี้มีแนวโน้มจะราคาแรงไปถึงขนาดไหนกันบ้างนะครับวันนี้เรามีกันหลายเหรียญนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเหรียญที่ท่านได้เห็นอยู่นี้คือเหรียญห้าบาทนะครับเหรียญแรกพศแรกที่เราจะมาแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับได้เก็บสะสมกันนั่นเองนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเรียกกันในกลุ่มนักสะสมว่าพระเศียรเล็กนั่นเองนะครับจะมีลักษณะพิเศษก็คือมีตัวหนังสือนั้นค่อนข้างที่จะหนานะครับเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายมือของท่านแล้วก็มีข้อความรัชกาลที่เก้าอยู่ฝั่งขวามือของท่านนั่นเองนะครับเหรียญนี้ครับเป็นในส่วนของพศนี้ครับที่เราแนะนำเหรียญแรกครับเป็นปีพศที่เราแนะนำครับคือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีแนวโน้มที่จะมีราคาและก็น่าจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากกลุ่มนักสะสมนั้นเริ่มเก็บสะสมแล้วก็มีการซื้อขายกันให้เห็นบางตาแล้วนะครับราคาแรงพอสมควรนะครับในสภาพ ยู เอ็น ซี สวยๆนั้นไปที่ห้าสิบบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั้นมีอายุการใช้งานมากขึ้นทำให้ท้องตลาดนั้นเริ่มหาเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั้นยากขึ้นนะครับถึงจะมีขบวนการผลิตสูงถึง สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพัน เหรียญนะครับหากเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี ก็มีการซื้อขายกันแล้วนะครับในกลุ่มนักสะสมในราคา ห้าสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับ เราไปชมกันต่อในส่วนของเหรียญที่สองครับที่แนะนำครับ นี่คือเหรียญที่สองนะฮะที่ทางช่อง Siam Channel ของเราแนะนำและก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆนักสะสมได้ทราบกันก็คือในส่วนของเหรียญห้าบาทกาญจนาภิเษก สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเองนะครับในส่วนของเหรียญกาญจนารุ่นนี้นะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับหลายๆคนเกิดความสับสนนะครับโดยเฉพาะนักสะสมคนรุ่นใหม่นั่นเองนะครับเข้าใจว่าเหรียญทุกเหรียญนั้นจะเป็นพระเศียรกลับนะครับต้องบอกเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่นิดหนึ่งนะฮะที่เริ่มเก็บสะสมกันนั่นเองนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกรุ่นนี้นะครับจะเป็นในส่วนของพระเศียรจะเป็นแบบนี้นะครับอย่าสับสนนะครับผมขออนุญาตหมุนให้ชมครับ เป็นขอบเฟืองดูสวยงามใช่ไหมครับแล้วก็หมุนกลับมาเป็นในส่วนของพระเศียรตรงนั้นคือเหรียญปกตินะครับไม่ใช่เหรียญพิเศษอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านหมุนกลับมาแบบนี้นะครับในส่วนของพระเศียรแล้วก็ ในส่วนของด้านหลังนั้นหมุนกลับลงมาแบบนี้เหมือนเหรียญปกตินั้นนะครับจะมีราคาสูงเลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนของทางช่องของเรายังมีการประกาศรับซื้อด้วยนะครับในลักษณะพิเศษนั่นเองนะครับเรามาดูกันนะครับในส่วนของราคานะครับของเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับตอนนี้ราคาก็เริ่มขยับมาเล่นกันขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากจะมีอายุการใช้งานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มาแล้วก็เริ่มนะฮะจะหายากในส่วนของสภาพที่สวยๆแบบนี้นะครับหากเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี นั้นนะครับตอนนี้ตามกลุ่มนักสะสมก็เริ่มเล่นกันแล้วนะครับในราคาตั้งแต่ สิบ บาทจนถึง ยี่สิบ บาทนะครับในส่วนของราคากลางๆที่เราบอกไปนะครับแต่ว่านะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นได้นั้นในส่วนของนะฮะการนะฮะตกลงกันด้วยนะครับระหว่างนักสะสมทั้งสองฝ่ายทั้งคนซื้อและคนขายอาจจะมีราคามากกว่า ยี่สิบ บาทก็ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับแต่ที่เราบอกท่านไปนั้นคือราคาที่เล่นกันแบบกลางๆก็คือ สิบถึงยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ มาถึงในส่วนของเหรียญที่สามนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่กระแสมาแรงมากๆนะครับเมื่อนะครับมีการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพจชื่อดังและก็หลายๆคนนะครับในส่วนของนักสะสมนั้นออกมายอมรับกันเลยเป็นเสียงเดียวกันว่าเหรียญนะครับสองบาทสีทองนะฮะสีทองเหลืองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นอันดับหนึ่งของเหรียญสีทองนั่นเองนะครับซึ่งจะหายากในท้องตลาดทำให้นะครับในกลุ่มนักสะสมนั้นเกิดมีราคาซื้อขายเกิดขึ้นแล้วครับในส่วนของเหรียญพศนี้นะครับเรามาชมกันว่าเป็นพศอะไรครับพศที่เป็นกระแสแล้วก็มาแรงกันพอสมควรในช่วงนี้แล้วก็มีแนวโน้มจะมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับนะฮะยังไงก็อยากจะฝากเพื่อนๆแบบนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับในส่วนของ Siam Channel นั้นเปิดโอกาสให้ความคิดของเพื่อนๆนะครับท่านจะเชื่อเราก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองแต่เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับก็คือในส่วนของเหรียญสองบาทสีทองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองครับเพื่อนๆครับขบวนการผลิตนั้นไม่เยอะนะครับ สิบล้านสี่พันเหรียญตามข้อมูลครับตอนนี้ราคาขยับกันขึ้นแรงพอสมควรนะครับหากเป็นสภาพที่ผ่านการใช้นั้นมาอยู่ที่ห้าบาทจนถึงสิบบาทครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี นั้นแรงถึงสิบบาทขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตามกลุ่มนักสะสมนั้นเริ่มเก็บกันจำนวนมากนะครับในส่วนของเหรียญสองบาทสีทองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองถือว่าเป็นน้องใหม่ที่น่าจับตามองในวงการนะครับนักสะสมนั่นเองนะครับหากใครมีแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองเก็บไว้สักร้อยเหรียญนะครับหรือสองร้อยเหรียญก็ได้นะครับลองเก็บไว้ดูนะครับมีแนวโน้มครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั้นจะมีราคาขยับขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ มาชมเหรียญสุดท้ายนะครับที่ทางช่อง Siam Channel ของเราจะแนะนำเพื่อนๆให้เก็บสะสมเหรียญรุ่นนี้ปีพศนี้ครับนี่คือเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นพระเศียรเล็กที่ทางนักสะสมเราเรียกกันนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกันครับในส่วนของคำว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็มีคำว่ารัชกาลที่เก้านั่นเองเหรียญรุ่นนี้เป็นพศอะไรเรามาชมครับที่ทางช่องจะแนะนำครับ เป็นในส่วนของเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับด้านหลังนั้นเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับนั่นคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองหากมีสภาพ ยู เอ็น ซี ราคาเริ่มขยับซื้อขายกันแล้วนะครับมีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วในกลุ่มนักสะสมนะครับแล้วก็มีโอกาสมากๆเลยที่เหรียญสภาพสวยๆของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อาจมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากนะครับมีการผลิตออกมานะฮะอายุการใช้งานนั้นมากขึ้นนะครับทำให้เหรียญก็เริ่มที่จะหาสภาพสวยๆใหม่ๆ ยู เอ็น ซี นั้นก็เริ่มจะหายากนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับมีกระบวนการผลิตอยู่ที่ เจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสามพัน เหรียญนะครับเหรียญนี้ต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับขอแนะนำให้เพื่อนๆนักสะสมเก็บในสภาพใหม่ๆสวยๆคมๆไว้ก่อนนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็มีการซื้อขายกันอยู่นะครับแต่ยังเห็นให้บางตานั่นเองนะครับยังไม่เป็นที่นิยมกันมากนักแต่โอกาสและก็แนวโน้มนั้นดีมากๆครับในส่วนของเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดในสภาพสวยๆนั่นเองครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องและก็อัปเดตข่าวสารดีๆนะครับในส่วนของนักสะสมของเรานั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ